โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็อยู่กับผม SANTiNO1 ก็ก่อนจะไปดูคลิปพี่ก็จะมายินดีกับคนที่ได้ 2 ID นี้ไปนะครับ ก็บอกเลยว่าใครได้ไปก็คุ้มนั่นแหละ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้นะครับ ก็โอเคพี่มีแจกเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมาสอนล็อกอินรับตังค์นะครับ ซึ่งเป็นตังค์250 ทองนะครับ โอเค ตอนที่เราจะเข้าเกมนะครับ เราโหลดมาใหม่ๆ ก็โหลด patch โหลดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็พี่ก็จะมาสอนตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับ โอเค งั้นเราไปดูตอนที่เสร็จกันเลยนะครับ โอเค งั้นเราเข้าเกมแป๊บนะครับ ก็คลิปนี้พี่ก็จะมาสอนแบบละเอียดนั่นแหละ ให้เรากดติ๊กถูกไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดติ๊กถูก แล้วก็ถ้าใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ กดไปเรื่อยๆ แล้วก็อันสี่เหลี่ยมนี่แหละ แล้วก็ห้ามกดสีฟ้านะครับ ก็กดข้ามไปเลย เราจะไม่ฝึกนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูนะครับ เราจะเอาทีมอะไรนะครับ ก็สามารถมีไทยลีกด้วยนะครับ แต่ว่าพี่จะเอาบาร์เซโลนาดีกว่า โอเค แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ ก็ใส่มั่วๆก็ได้นะครับ แต่ว่าน้องๆก็จำให้ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนั้นแหละ กดตกลงนะครับ แล้วก็กดยืนยัน ก็เป็นขั้นตอนของการเลือกโค้ดนะครับ โอเค งั้นพี่จะเอาโค้ดนี้แล้วกัน โอเค พี่ก็จะแบบรีบๆหน่อยๆนะครับ ก็แบบมาเร็วนิดหนึ่งนั่นแหละ โอเค ก็รอนะครับ รอเกมโหลด ตอนนี้ก็ล็อกอินนะครับ โอเค มาดูในเกมนะครับว่ามันจะมีอะไรให้ทำ ก็แบบไม่ยากนะครับ ก็ไม่ยากแต่ว่าพี่ก็จะทำให้ดูนะครับสำหรับมือใหม่ โอเค ตอนนี้เราก็รับทองรับอะไรไปก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ผ่านไปแล้ว มาดูว่าอันต่อไป ก็จะไปในช่องที่ 3 นะครับ เขาก็จะให้ไปดูนะครับ โอเค เรากดมาช่องที่ 3 นะครับ ก็น่าจะเป็นแบบเปิดแพ็คนะครับ ก็แรกๆก็ทำตามมันไปก่อนนะครับ ให้เคสมันเสร็จก่อนนะครับ โอเค พี่ก็กดข้ามไปก่อนนะครับ ก็มันไม่มีอะไรดีเท่าไหร่หรอก โอเค เคสนี้เราก็ผ่านแล้วนะครับ โอเค มาดูเคสต่อไปก็คือเปิดแพ็คนะครับ เปิดแพ็คก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เปิดฟรีนั่นแหละ แต่เรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ มาดูเปิดฟรีนะครับ ทองก็ได้ GP ก็ได้นะครับ โอเค โอ้โห บอลเทาหมดเลยนะครับ โอเค แพ็คเนี้ยพี่เคยได้บอลดำนะครับ เปิดใหม่ แบบสมัครใหม่อะเปิดใหม่แม่งได้บอลดำเฉย โอเค แพ็คนี้ก็เรียบร้อยแล้ว โอเค ไปที่จัดทีมนะครับ ซึ่งจัดทีมก็เอาตัวไหนก็ได้ไปวางทับตำแหน่งอ่ะประมาณแค่นั้นแหละ โอเค งั้นก็รอเคสสักแป๊บนะครับ โอเค นี่ก็เสร็จแล้ว งั้นเราไปดูเคสต่อไปกันนะครับ ก็คลิปนี้พี่ก็จะมาสอนแบบละเอียดนะครับ ย้ำละเอียด ก็แบบรับแรกๆนั่นแหละ โอเค งั้นเราก็มาตรงนี้นะครับ ก็กดไปช่องนั้นอะแต่ว่าพี่ก็จะมาเร็วหน่อย ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ก็ใครที่เล่นเกมนี้ โอเค ใครที่เล่นเกมนี้ก็จะรู้นั่นแหละว่าทำยังไง แต่ว่าพี่ก็จะมาสอนเหมือนเดิมให้เคสมันผ่านนะครับ มาตั้งแต่จุดแรกเลยนะครับ โอเค เรามาอัพ step ช่องที่3นะครับ ต้องเอาตัวที่เราอัพเท่านั้นนะครับ ตัวที่เราทำเป็นเวลเมื่อกี้มาอัพมันถึงจะผ่าน โอเค ตอนนี้เราก็ผ่านกันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้พี่ก็จะพาไปดูเลยนะครับ ว่าล็อกอินมันจะได้อะไรนะครับ ตอนนี้ผ่านเคสเรียบร้อยแล้ว งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเค งั้นเรามาตรงนี้นะครับ อันสุดท้าย แล้วก็อันแรกนะครับ กดไปเลยนะครับ ก็จะเร็วหน่อยนะครับ กดตกลง ก็ให้กดอันที่2นะครับ มันจะเด้งขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ก็รอหน่อยก็เห็นตรงฟ้าไหมครับ เราก็กดอันสีฟ้านั่นแหละเข้าไป โอเค มาหน้านี้ก็ให้เราใส่วันเกิด ใส่เดือนเกิด ใส่อะไรพศอะไรนั่นแหละ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค งั้นพี่ก็จะขอใส่กันก่อนนะ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็ใส่มั่วๆก็ได้นะครับ แต่ขอให้จำได้ โอเค ช่องต่อไปก็คือแบบใส่อีเมลที่เราจะล็อกอินนะครับ งั้นพี่ก็จะขอปิดไว้ก่อน เดี๋ยวน้องๆจะจำได้นะครับ โอเค งั้นพี่ขอใส่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วก็มาตรงนี้อันสุดท้ายเราก็ติ๊กถูกแล้วก็กดไปเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็รอรหัส6หลักนะครับ ก็ซึ่งไปตรงอีเมลที่เราใส่เมื่อกี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ อีเมลของพี่ก็ประมาณนี้ กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ แล้วก็คัดลอก ไม่งั้นก็จำเอานั่นแหละ เอามาใส่ โอเค ก็ใส่เสร็จก็กดไปเลยนะครับ งั้นรอมันสักครู่นะครับ โอเค ก็เสร็จ มันจะติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กดอันแรก โอเค ตกลง มันก็จะติ๊กถูกทั้ง2อันเลยนะครับ ให้เรากดออกมา มาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า โอเค มาดูกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ไปแล้วนะครับ 200 ทอง โอเค ก็ประมาณนี้นั่นแหละ ไม่ยากวิธีผูก ID อ่ะ แต่ว่าพี่ก็มาเร็วนิดหนึ่งนั่นแหละ โอเค ไม่ยาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้พี่หน่อยนะครับ ก็วันนี้พี่ขอไปพักผ่อนก่อนนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย กดไลค์ให้พี่ด้วย กดซับด้วย โอเค บ๊ายบาย